สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูครับมาถึงหน้างานแล้ว เดี๋ยวเราจะไปโบกันนะครับท่านผู้ชม โอ้ ผมน่าจะเยอะอยู่นะครับนี่ ประมาณ1,000 เที่ยวได้อยู่ งานเหมาครับท่านผู้ชม อู้ดินทรายครับวิ่งดินทรายไม่ติดกระบะด้วย นี่จะเป็นทีมงานต.เพิ่มทรัพย์นะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมแมคโคร รุ่น 11 ครับรุ่น 11 ไปแล้ว บ่อน่าจะไม่ค่อยไกลเท่าไหร่เนาะ มา นี่น่าจะเป็นรถทีมงานวิ่งด้วยหรือเปล่าเนี่ย รถพิตตี้หรือเปล่า โอ้ติดปั๊มเลยครับ เดี๋ยวเราจะอาบน้ำปั๊มเลย สบายเลยวิ่งแบบเนี้ยสบายครับ มันสะดวก น่าจะต้องกลับรถนะครับ ถ้าวิ่งไกลนี่รถผมได้เปรียบเลยนะ เพราะว่าเฟืองเร็วครับประหยัดทั้งประหยัดน้ำมันแล้วก็ ขับสบายด้วยครับไม่กินกำลังรถ แต่ต้องดูหน้างานบ่อก่อนว่าทางเป็นยังไง แต่ทางน่าจะ ไม่เท่าไหร่ครับเพราะว่าเห็นว่าลอกนานะครับ ดูในคลิปเห็นว่าลอกนา ต้องวิ่งกลับรถก็ ไม่รู้ว่าเข้าทางไหนนะ เข้าทางนี้ ต้องจำทางเข้าครับ ไม่งั้นเตลิดแน่นอน เดี๋ยวจะจำไว้อบต.เป็นสุข อ๋อเข้าข้างสระน้ำ บ้านขมิ้นทาง โอ้วิ่งผ่านหมู่บ้านด้วยครับ โอ้วิ่งข้ามมากเลย วิ่งในหมู่บ้านนี้น่าจะต้อง ระวังหน่อยนะครับเพราะว่าคนเด็กน้อยแล้วก็ ชาวบ้านเดี๋ยวเขาจะร้องเรียนได้ครับ วิ่งก็ประมาณ 30 ถึง 40 อ่ะมองไม่เห็น 30 ถึง 40 ครับ วิ่งไม่เกิน 40 ครับในหมู่บ้าน พอออกนอกหมู่บ้านแล้วเราก็จวดได้ครับ ไม่รู้ว่าหยุดวิ่งหรือยัง <laughs> จะได้ประเดิมหรือเปล่า โอ้วิ่งก็ไกลพอสมควรนะครับ ถามว่า มันก็ประมาณน่าจะประมาณไปกับ10 กว่าโลได้นะครับ ถึงไหม ต้องจับกิโลดูครับแบบนี้ บ่อเห็นว่าบ่อติดถนน แต่ไม่รู้ว่ามีกี่บ่อนะครับ อันนี้น่าจะทางเข้าบ่อ เดี๋ยวผมขออนุญาตวางโทรศัพท์ไว้นะครับ เปิดเลนนี้ก่อน โอ้ ทางนี่ฝุ่นนะครับน่าจะต้องเป่ากองทุกวัน ทางนี้ โอ้หลบกันได้ ง่ายครับ ทางฝุ่นมากเลย อ้าวขึ้นคอนกรีตแล้วโอ้วิ่งสบายครับ แต่หลบกันยากครับ มีที่หลบกันอยู่แต่ว่าต้องปีนคอนกรีตก็ต้องระวังครับระวังยางฉีกนะครับนี่ อู้ตักยังไม่หยุดอีกครับน่าจะได้วิ่ง ต่อนะครับดูไปแล้วน่าจะได้ วิ่งเลย รถก็น่าจะเยอะอยู่นะ โอ้พี่เมย์วิ่งด้วย อ๋อลงไปกลับตรงนั้น อ๋อ ค่อนข้างแคบครับ ทางมีจอมปลวกนะครับไปยากหน่อย โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเดี๋ยวผมขอตัวขับรถก่อนนะครับ
ご注意ください。左へ曲がります。ご注意ください。